สวัสดีค่ะทุกคน คือวันนี้เราอยากกินเค้กกล้วยหอมบานาน่าแจ้บิวมาก อยู่เซ็นทรัลพระราม2ซึ่ง วนอยู่ในหัวเรามาทั้งวันแหละ ไปเซ็น2เพื่อที่จะไปซื้อ เค้กกล้วยหอมแจ้บิวนะคะ ก่อนออกจากห้องนะคะ เดี๋ยวเราขอปิดไฟก่อน โอเค ปิดไฟ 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 โอเค เรียบร้อย ลืมเอาร่มมา ลืมเลย ร่ม ไม่เป็นไร น่าจะไม่ตกหรือเปล่า ไม่ตกจริงหรือเปล่า ฝึกกระเป๋าเปิดยากมาก ไม่สบายเท้าอ่ะ จริงๆนะ อยากให้ทุกคนเห็น คือถุงเท้ามันไปกองอยู่ข้างล่างอ่ะ <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ ถึงแล้วอยู่ชั้นท็อปเคยเห็นอยู่ เคยเห็นอยู่ แต่ว่า ไม่เคยกินเลย ตรงนี้แล้ว อยากไปร้านหนังสือที่สุด แล้วก็อยากกินไอติม แต่ว่าอันดับหนึ่งของเราคือเค้กบานาน่าแจ้บิว แจ้บิวจะอยู่ชั้น G เราต้องไปลงอีกทางหนึ่งที่ไม่ใช่ทางลงทางนี้นะคะ ต้องไปอีกทางหนึ่ง ลดราคาฉ่ำมากยูนิโคอ่ะเฮ้ยเลิศเดี๋ยวกลับมาเดินนะคะ เฮ้ย โอ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยน้อง ร้องทำไมเนี่ย โอ้ยน้องน่ารักจัง แต่พูดตรงๆว่าอยากเล่นบ้านบอล หลับ หลับ โอ้ยน่ารักอ่ะ เต่า เต่า น้องเต่า โอ้ยเต่ากินฟางเหรอ ใช่ไหม กินฟางจริงด้วย ลงไปชั้นล่างแล้วนะครับ ไปชั้นล่างแล้วก็คือชั้นนี้ เหมือนอยู่ใกล้ๆกับตู้กดบอนนี่เจลลี่ด้วยนะกินของแจ้คู่กับไอติมอ่ะ ข้างล่างคือมันว่างขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ปกติมันจะเป็นร้านสกุชชี่ปะตรงเนี้ย โล่งแฮะ ก็ต้องเดินผ่านร้านดอกไม้ก่อน เดินตรงไปเรื่อยๆ ฟินมาก พอมีเป้าหมายในการมาห้างแล้วมันก็ฟินแบบนี้แหละ ช่วงปี1ปี2คือมาห้างแบบปล่อยสมองเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยอยากได้อันนี้ มันไม่ได้อยากได้จริงๆอะ แต่พอเรามาที่นี่เพื่อสิ่งนี้นะ มันจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่ง เดินตรงไป สุดนู่นเลยนะคะ จะเจอท็อป นี่ไง banana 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 เนี่ยตู้บอนนี่เจลลี่อยู่นู่น แล้ว banana ก็อยู่นู่นนี่ banana อยู่นี่ ว้าย
รับอะไรดีคะ
มีแนะนำไหมคะ
ถ้าขายดีเป็นชีสแล้วก็นูเทลล่าชีสค่ะ
นูเทลล่าไซส์ S ค่ะ เป็น2อันนี้ใช่ไหมคะ ที่ขายดี
ใช่
งั้นเอาอีก อันนี้เป็นไซส์ S ค่ะ
ได้ค่ะเป็นเอสชีสแล้วก็เอสนูเทลล่านะคะ215ค่ะ
ใช่ค่ะ สแกนจ่ายค่ะ
ได้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ มาค่ะ โอ้ยอยากกินอ่ะ อยากลองกินอ่ะ อยากกินลองกินวิซีมากเลยอ่ะ เนี่ย เอาเงินสด อ้าว น่าจะสแกนทางนั้นเนี่ย โอเค จะกินวิซี อันนี้ อ๋อ ได้แล้วนี่ไง ครบเซต เลิศเลยล่ะ แจ้บิว หนูรักแจ้บิว หลังจากที่ตีกับตัวเองเสร็จนะคะ ไปดูหนังสือก่อน แล้วก็เดี๋ยวกินส้มตำ แต่เป็นส้มตำที่ข้างๆเซนสอง อร่อยมากร้านนั้นอะถูกปากเราที่สุดแล้ว ขอลองชิมพีนัทคาราเมลได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก อุ๊ย นี่อร่อยอะ เอาพีนัทคาราเมลลูกหนึ่งค่ะ What introvert นี่คือสิ่งที่เราอยากกิน แล้วก็บอนนี่เจลลี่ วิตามินซี ก็ banana รสชีสกับ ช็อกโกแลต love อะ อันนี้เค้กกล้วยหอมนิวเทลล่า เค้กกล้วยหอม banana ชีส อันนี้มีแค่ชีส อึ๊บ อุ้ยหอมอ่ะ คนชอบกินอยู่แล้ว อึ๊บ อุ้ย หอมนะ อันนี้นิวเทลล่า อันนี้ตบชีสเฉยๆ อันนี้ก่อน อยากลอง นิวเทลล่า เดี๋ยว อร่อยมาก นี่นูเทลล่าอยู่นี่ อืม อืม อร่อยมากอ่ะ อันนี้ชีส อือหือ อืม อืมชอบทั้งสองอันเลยแต่อันเนี้ย นูเทลล่าอร่อยมาก คือดูดองแดงพี่โบอ่ะจนแบบ อยากกินอ่ะ อุ้ยหอม อืม อืม เฮ้ยทำไมอร่อยขนาดนี้อะ แจ้คะทำไมทำอะไรก็อร่อยแบบนี้ กินเลยล่ะ งั้นเราไปร้านหนังสือต่อนะคะ อุ้ย Let them ไหนดูซิหนังสือขายดีตอนนี้ คืออันไหน อ่า โอเค อุ๊ยอันนี้น่าสนใจมาก อันนี้น่าสนใจมากค่ะ หนูยังไม่มี อุ๊ย อยากได้อ่ะ อุ๊ย อันนี้เด่นมากเลยอ่ะ ชอบเล่มนี้อ่ะ อุ๊ยอยากได้ อุ๊ยนี่ก็อยากได้ เขาแบบ จัดร้านใหม่นะ พวกวรรณกรรมอยู่ทางนี้แล้ว ใช่ไหม อ๋อนิยายไทยเรื่องสั้น จริงด้วย วรรณกรรมเยาวชน อยู่ตรงนี้ อ๋อ อันนี้ดีมาก เป็นเรื่องของศาสนาเหรอ ตอนแรกเขาจะอยู่ในโซนแบบปรัชญานะ ตอนแรก ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะ ปรัชญากับศาสนา ขอให้มีใน C1 นะคะ หนูอยากลองเปิดดู นายอินจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่า C1 ไม่ได้เล่มนั้นแบบไม่ได้แกะเอาไว้ ก็เดี๋ยวจะลองไปดูในอิน แต่คิดว่า C1 อาจจะมีเล่มนั้นแล้วก็ มีเปิดให้อ่านนะคะ มีไหมเอ่ย แต่ว่ามีเดี๋ยวเต็มให้อ่าน มีให้อ่านเยอะมากเลยอะ ดูสิ เล่มนี้ดีมาก ที่สุด ในโลก ดูจะไม่มีจริงๆนะคะทุกคน ขอดูก่อน อุ้ยเจ้าชายน้อยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยเป็นคอลเลกชันที่น่ารักมาก อุ้ยน่ารักมากเลย ชอบมาจับหนังสือ นี่ไงนี่ไง นี่ เล่มนี้ที่เราอ่านจบ แล้วเราก็ร้องไห้ นี่ไม่ใช่ไม่มี อยู่นี่ อุ้ยขอไปอ่านดูก่อนนะคะ คือเราลองอ่านแล้วนะ รู้สึกว่าเป็นเนื้อหาที่ดี แต่ก็ ยังไม่น่าจะแบบว่า อ่านให้จบได้อะ คงถ้าซื้อไปก็คงอยู่ในกองดองก็เลยว่า งั้น อย่าพึ่งดีกว่า ว่าเรามีกองดองอยู่ใน ห้องเราเยอะมากเลย กินข้าวกันเถอะ เราจะไปกินส้มตำ ร้านโปรดของเรานะคะ เฮ้ยเหมือน ฝนจะตก ช่วยด้วย ตกตอนกลางคืนตอนหนูนอนเถอะ อยากกินมาก ขอร้อง คนอย่าเยอะ คนอย่าเยอะ แม่เหมียว เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เปิดแล้ว นี่ เปิดแล้วเหอะ เปิดเถอะ ถามก่อนแล้วกันว่าเปิดหรือยัง เปิดหรือยังเหรอคะ เปิดหรือยัง เปิด5 โมงเย็นขอบคุณค่ะ เปิด5 โมงเย็น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไอ้อ้วน อ้วน โอ้โห โอ้โห เซเลบมาก เซเลบมาก เซเลบ <laughs> กลับแล้วนะคะ เพราะว่าตลาดเปิด5 โมงเย็น ถ้าเราจะกิน5 โมงเย็นเราก็ เดี๋ยวจะไม่ได้เดินเอานะ ไม่ได้เดินออกกำลังกาย เราได้กินของแจ้บิวก็ฟินละวันนี้ กินเยอะละ